มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
ทำไมจะไม่ใช่อะทำขายตรงใครๆก็รู้ทั้งนั้นนะว่าต้องไปเดินขายของอะไปทำอย่างอื่นไม่ได้หรอ ทำไมต้อง Giffarine อะ
คุณฟังผมนะ ผมเลือก Giffarine ด้วยเหตุผล ผมดูความเป็นจริงที่ผมสามารถทำได้ Giffarine เชิญเราเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกัน ไม่ได้ให้เราไปเดินขายของ แต่ให้เราสร้างเครือข่ายของผู้ใช้สินค้า ที่จะเป็นลิขสิทธิ์ของเราเอง Giffarine เขามีระบบที่ให้เราทำงานโดยที่เราไม่ต้องใช้เงิน และมีสินค้าที่ทุกคนซื้อใช้อย่างสม่ำเสมอ หมดแล้วซื้อซ้ำได้
แล้ว เราจะได้อะไรล่ะ
รายได้ของเราจะมาจากการใช้สินค้าในชีวิตประจำวัน ของทุกๆคนในเครือข่ายที่เราสร้างขึ้น
แล้วชีวิตของเราทั้งคู่ล่ะ
ทุกอย่างจะเหมือนเดิม เราสามารถทำคู่กับงานประจำได้
แล้วอนาคตของเราล่ะ
มันจะเป็นธุรกิจของเรา และมรดกของลูกเราด้วย คุณเชื่อผมนะ ผมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วล่ะ